Toyota Corolla Cross เบนซินล้วนเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันแล้วเนี่ยคันนี้มากับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยและราคาสุดพิเศษเลย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครมองหา Cross มือสองไว้ใช้งาน หนุนแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลย คันนี้รถเข้าใหม่สภาพสวยเกรด A พร้อมใช้แน่นอนค่ะ ฟังก์ชันจัดเต็มมาให้แล้วเป็นตัวเบนซินล้วนใครไม่อยากใช้เป็นตัวไฮบริดจัดตัวเบนซินมาให้ดูอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้สภาพภายในสวยเดิมโรงงานเลยคุณพี่คะรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานบ้างนี่คะโครงสร้างเดิมแท้แค่ไหนดูคลิปนี้ให้จบคุณพี่ คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานไปชมกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV มือสองกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นำเสนอรถครอบครัว ห้า ที่นั่งนะคะ เข้ามาใหม่คุณพี่ค่ะสำหรับใครมองหา crossover มือสองไว้ใช้งาน คันนี้ได้เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กหรือว่า ห้า ที่นั่งเนี่ยเข้ามาใหม่เป็นตัวเบนซินล้วนเลยนะคะ และราคาสุดพิเศษเลย คันนี้เสนอขายเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Sport มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยคุณพี่ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคัน รถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะ ยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดเลย คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวนุชเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้แน่นอน ใครสนใจจองไว้ก่อนได้เลยนะ เพราะว่าสเปคนี้ราคานี้หายากเลย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะคะ มาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นกระจังหน้าสีดำสวยๆแบบนี้ อยู่สภาพเดิมเลยคุณพี่ขาไม่มีริ้วรอยแตกร้าวหรือว่าริ้วรอยโดนชนมาแน่นอน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ คันนี้ไฟ Daytime Running Light มีมาให้แล้วนะคะ รอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีริ้วรอยลักยิ้มสภาพเดิมๆโรงงานเนี่ยค่ะใครมองหาครอสมือสองไว้ใช้งานอยู่ วันนี้นุชจัดมาให้ดูหนึ่งคันแล้ว คันนี้รถเพิ่งรับเข้าร้านมา ยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพเลยนะคะ ยังสวยน่าใช้ขนาดนี้เลยคุณพี่ ดูจากในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะคะ โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเรียบเนียนเลยรอยต่อนะคะ ไม่มีรอยบุบโครงสร้างนะคะ เดิมโรงงานนะน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ ได้เป็นแม็กกระทะมาให้แล้วนะคะยางปี ยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้นเลยได้ดอกยางปีใหม่ด้วยคุณพี่คันนี้นะคะ ใหม่กริปใช้งานได้ยาวๆนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเป็นระบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวค่ะคุณพี่ขานะคะคันนี้อยู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน ไม่มีริ้วรอยแตกหักเลยนะคะ แล้วก็ กระจกรอบคันนะคะคันนี้ได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าด้วยสีด้านข้างนะคะ ดูเห็นได้เลย ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มสีไม่มีผิดเพี้ยนค่ะอยู่สภาพเดิมนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมโตโยต้าแล้วเรียบร้อยคุณพี่ขาและมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ และเปิดมาภายในนะคะคันนี้คุมโทนด้วยสีดำได้เป็นเบาะหนังสภาพกริบมากเลยคุณพี่นี่นะคะ พวงมาลัย multifunction มีการใช้งานถลอกเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวนุชเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้ จอ touch screen กล้องถอยหลังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ Air Auto เกียร์ Auto นะคะคันนี้ถือว่าออปชันจัดเต็มมากนะคะแล้วก็คอนโซลหน้าไม่มีริ้วรอยถลอกเลยสวยๆนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงาน อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันน็อตเมคอาร์คต่างๆ เดิมๆหล่อๆแบบนี้เลยคุณพี่ขาภายในสวยจบในคันเดียวแน่นอนคันนี้ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตเบนซินล้วนค่ะคุณพี่ขาราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เสาบีค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยช้ำเลยนะคะ แล้วก็แผ่นเพจ นะคะวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถเลยนะคะ ตัวโครงสร้างต่างๆ อยู่สภาพเดิมภายในนะคะสวยกริบมากคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนคุณพี่ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังพับลงได้เก็บสัมภาระได้อีกด้วย เบาะหนังไม่มีริ้วรอยขีดขูด ไม่มีริ้วรอยช้ำเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ เบาะพับลงได้อีกด้วยนะคะขนสัมภาระต่างๆ ได้อีกมากมายเลยคันนี้เป็นรถห้าที่นั่งเนี่ยนะคะสำหรับใครครอบครัวไม่ใหญ่มากนะคะ ก็จัดได้เลยเพราะคันนี้ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ซอกประตูนี่เลยคุณพี่สวยๆอ่ะดูน็อตได้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนค่ะคันนี้การันตีให้โครงสร้างไม่มีริ้วรอยช้ำแน่นอนนะคะเมคอาร์คต่างๆ อยู่สภาพเดิมเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ หรือว่ากระจกรอบคันนะคะก็ยังได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าด้วยนะคะ สวยๆหล่อๆแบบนี้ไม่อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้พลาดกันเลย และในส่วนของรายละเอียดตัวไฟท้ายด้านหลังนะคะคันนี้ก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการโดนแตกร้าวมา กระจกด้านหลังก็อยู่สภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะกันชนไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆ Corolla Cross นะคะหรือว่าโลโก้เนี่ยอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะนี่ค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ดูกระจกด้านหลังเลยนะคะ part เดิมสปอยเลอร์หลังนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะเดิมๆด้วยหลังคาไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระค่ะ นี่เลย กว้างขวางค่ะคุณพี่ขาสามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆคุณพี่โครงสร้างต่างๆนะคะ อยู่สภาพเดิมเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ตัวน็อตเนี่ยอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยคุณพี่น็อตเดิมไฟท้ายเดิมนะคะน็อตเดิมๆตัวน็อตต่างๆ ไม่มีริ้วรอยช้ำเลยน็อตโครงสร้างต่างๆ อยู่สภาพเนียนนะคะ แล้วก็ในส่วนอุปกรณ์นะคะ มาจากโรงงานมีให้เลยนะคะ อุปกรณ์ปะยาง น้ำยาปะยางหรือว่าเครื่องมือแม่แรงนะคะ ครบเลยด้านล่าง โครงสร้างนะคะ ไม่มีการโดนชนมาค่ะอยู่สภาพสมบูรณ์มากคันนี้ ถือเลยว่า เป็นรถที่น่าใช้งานและประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ ต่อให้เป็นตัวน้ำมันล้วนคันนี้ก็ใช้งานดีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัวอัลติสเลยคุณพี่ขาต่างกันแค่ทรงแค่นั้นเลย คันนี้จะได้เป็นทรงห้าประตูที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกันนะคะ ใครมองหาอยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยคุณพี่ขาคันนี้รถสภาพสวยเพิ่งรับเข้าร้านมา ยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันเพียวๆก่อนเลย นี่นะคะ ตัวเบาะอยู่สภาพเนียนมากเบาะเดิมสวยๆนะคะ แล้วก็แอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวเสาบี อยู่สภาพเดิมเมคอาร์คนะคะ ครบถ้วนเลยคุณพี่ขาโอ้โห คันนี้ถือว่า เนียบมากนะ ถือว่าแบบตอนเข้ามาเนี่ยแทบจะไม่ต้องเก็บรายละเอียดเยอะเลยนะคะ ลูกค้าดูจากสีได้เลยด้านข้าง ไม่มีรอยบุบนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มด้วยนะคะ สีด้านข้างเรียบเนียนสวยๆแบบนี้ ไม่มีผิดเพี้ยนด้วยนะคะ โป่งซุ้มล้อนะคะพลาสติกดำเนาะตรงนี้ก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ โป่งซุ้มล้อต่างๆ อยู่สภาพเดิมแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กกระทะ เดิมๆโรงงานด้วยนะคะนี่เลยนะคะ สวยมากคันนี้บอกเลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ต เป็นตัวเบนซินล้วนนั่นเองนะคะคุณพี่ขาหลายๆคนก็หากันเยอะเนาะนะคะนี่ น็อตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มีมาให้ครบเลย นะคะ ตัวน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมสติกเกอร์นะคะ จากโรงงานมีมาให้ดูครบนะภายในหนูพาดูนิดนึง มา นี่เลยนะคะ คุณพี่คะเดี๋ยวขออนุญาตพาดูก่อนเลย อ่ะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมาค่ะคันนี้เรือนไมล์นะคะ เรือนไมล์แท้โรงงานนะ ต้องบอกเลยว่าไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ แปดร้อยหกสิบเก้า กิโล คือไมล์แท้โรงงาน พวงมาลัย multifunction มาพร้อมระบบนะคะ รับสาย ได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียง Siri นะคะ มีมาให้นะคันนี้แล้วก็จอทัชสกรีนนะคะ คันนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน เชื่อมต่อในส่วนของตัวบลูทูธได้นะคะ แล้วก็เอ่อ ลำโพงต่างๆ ลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ไว้เสียงเนาะ แล้วก็ตัวสั่งงานด้วยเสียงนะคะ Apple CarPlay นะ ระบบนำทางนะคะ มีให้ครบเลยเนาะคุณพี่คันนี้นะคะ แล้วก็ Air Auto แล้วเรียบร้อยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่นะคะ กล้องถอยหลังกว้างๆแบบนี้เลย โอ้โห แอร์เย็นเจี๊ยบมากคันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำให้หนึ่งรอบ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าราคาดีมากคันนี้บอกเลยนะคะ ถือว่าราคาค่อนข้างดีนะคะ ราคาดีเลยแหละนะคะ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย ประมาณ หนึ่งหมื่น ไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะคะสำหรับลูกค้ามีเครดิตดีคันนี้ ยังได้รับดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคุณพี่ขาสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมการจัดไฟแนนซ์อยากดูรถอยากมาชมรถจริงนะคะ ก็สามารถสอบถามไปเลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้หลังจากรีวิวเสร็จนะคะ เดี๋ยวนำไปเก็บงาน บอกเลยว่าสภาพสภาพเนียบแน่นอนคันนี้นะคะ โป่งซุ้มล้อต่างๆนะอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ทั้งสองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะใครสนใจมองหารถ ห้า ประตูไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยคันนี้เป็นตัว Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ กับราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพยังอยู่สมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบคุณพี่ให้อัตราแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้า เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าเครื่องดีมากนะคะคุณพี่ หน้าห้องเครื่องไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มอยู่สภาพสมบูรณ์มากๆเลยคุณพี่ขาแล้วก็นี่เลยนะคะน็อตยึดฝากระโปรงทั้งสองข้างนะคะ อยู่สภาพเดิมรอยสติกเกอร์นะคะเมคอาร์คแผ่นกันความร้อนไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเลยคุณพี่ขานี่นะคะ สภาพสวยเนียนเดิมแบบนี้เลย โครงสร้างหลักเดิมนะคะคันหน้าไม่มีการโดนชนมาสติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งมาให้จากโรงงานยังมีให้เห็นด้วยนะคะสำหรับใครมองหาอยู่นะคะ crossover มือสองนะคะเป็นรถ SUV ที่น่าใช้งานตอนนี้เลยนะคะ ยกให้เลย Cross หนึ่งจุดแปด Sport คันนี้เป็นตัวเบนซินล้วนค่ะคุณพี่ขาเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วรถยังไม่ได้เก็บงานให้ดูสภาพแบบเพียวๆเลย กับราคาที่ตั้งขายอยู่วันนี้อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาดีรถสวยไมล์แค่ หนึ่งแสนต้นๆ ถ้าใครไม่อยากพลาดโทรหานุชได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ สี่ สี่ เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถ crossover มือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ